안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงบอยกรุ๊ปวงใหม่นะครับบอยแบนด์วงใหม่เลยจาก SM Entertainment ที่ได้ตอนนี้ได้มีการเผยข้อมูลสมาชิกทั้ง เจ็ด คนออกมาแล้วนะครับวงนี้เนี่ยประกอบไปด้วย member เจ็ด คนนะครับเด็กผู้ชาย เจ็ด คนจาก SM ที่กำลังจะมาขโมยหัวใจเหล่าแฟนคลับแน่นอนโดยเฉพาะ stan ค่ายแล้วก็แฟนคลับของตึกชมพูนะครับ วงนี้เนี่ยมีชื่อว่า RIIZE นั่นเอง member แต่ละคนนะครับก็จะอายุตั้งแต่ สิบเก้า ปีไปจนถึงพี่คนโตนะครับ ยี่สิบสอง ปีนั่นเอง ซึ่งชื่อวงนะครับอ่านว่า RIIZE ถ้าหากว่าเราอ่านผิดไปยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับ R I I แล้วก็ Z E นะครับ ชื่อวงนี้เนี่ยมาจากคำสองคำนะครับนั่นก็คือคำว่า Rise ที่หมายถึงการเติบโตหรือว่าเพื่อการเติบโตแล้วก็ Realize ที่หมายถึงการตระหนักรู้เพื่อการตระหนักรู้นั่นเองนะครับ มารวมกันแล้วก็ทำให้เกิดเป็นชื่อวงนี้มานั่นเอง member ของวงมีด้วยกันทั้งหมดอยู่ เจ็ด คนนะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าแต่ละคนเนี่ยชื่ออะไรกันบ้าง แล้วก็อายุเท่าไหร่เกิดปีไหนกันนะครับ เริ่มกันที่คนแรกเลยพี่ใหญ่นะครับของวงก็คือ SHOTARO เกิดวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนปี สองพัน นะครับ ตอนนี้เนี่ยอายุ ยี่สิบสอง ปี ตามมาด้วยพี่คนรองนะครับก็คือ EUNSEOK นั่นเอง EUNSEOK เกิดวันที่ สิบเก้า มีนาคมปี สองพันหนึ่ง นะครับ อายุ ยี่สิบสอง ปีเช่นเดียวกัน member คนที่ สาม ของวงนะครับคือ SUNGCHAN SUNGCHAN เนี่ยเกิดในปี สองพันหนึ่ง เช่นเดียวกันนะครับ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เกิดในวันที่ สิบสาม เดือนกันยายน ปี สองพันหนึ่ง นั่นเอง member คนที่ สี่ ของวงนะครับก็คือ WONBIN WONBIN เกิดในเดือนมีนาคมวันที่ สอง ปี สองพันสอง นะครับ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ผ่านมา สี่ คนแล้วเนี่ยแต่ละคนปักเมนกันได้หรือยังนะครับ ถ้าหากว่ายังเลือกเมนไม่ถูกเนี่ยไปดู member คนต่อไปคนที่ ห้า กันนะครับ คนที่ ห้า ชื่อว่า SEUNGHAN นะครับ เกิดวันที่ เจ็ด ตุลาคม ปี สองพันสาม ตอนนี้อายุ สิบเก้า ปีนั่นเอง ตามมาด้วย member คนที่ หก คือ SOHEE อายุ สิบเก้า ปีเช่นเดียวกันนะครับ เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนของปี สองพันสาม และก็ member คนสุดท้ายมักเน่ของวงนะครับก็คือ ANTON เกิดในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ปี สองพันสี่ อายุ สิบเก้า ปี นี่ก็คือ member ทั้ง เจ็ด คนนะครับของวง RIIZE นั่นเอง บอยแบนด์วงใหม่ของ SM Entertainment ที่เดบิวต์ห่างจากก่อนหน้านี้นะครับ วงก่อนหน้านี้อย่าง เอ็น ซี ที เนี่ย เจ็ด ปีกันเลยทีเดียว เป็นอีกหนึ่งวงบอยกรุ๊ปที่แฟนๆเนี่ยรอคอยกันมากๆเลยนะครับ ใน เจ็ด หนุ่มนี้ทุกคนเนี่ยปักเมนกันได้หรือยัง ชอบใครคนไหนเป็นพิเศษหรือเปล่านะครับ มาคอมเมนต์บอกกันได้เลย ซึ่งบอยแบนด์วง RIIZE นะครับจาก SM นั้นเนี่ยมีกำหนดการอย่างเป็นทางการที่จะเดบิวต์จริงจังนะครับในเดือนกันยายนนี้ แต่ว่ายังไม่ได้ปักวันเลยว่าจะมาในวันที่เท่าไหร่ของเดือนกันยายน แต่ที่แน่ๆ มาเดือนกันยายนของปีนี้แน่นอนนะครับ ใครที่รอบอยกรุ๊ปวงใหม่ของ SM กันอยู่ อีกนิดเดียวเท่านั้นก็จะได้เจอกันแล้วนะครับกับวง RIIZE นั่นเอง แถมยังมีการออกมาเพิ่มเติมข้อมูลด้วยนะครับว่าบอยแบนด์วงนี้ของ SM นั้นเนี่ยนอกจากจะมาในเดือนกันยายนมี member เจ็ด คนแล้ว จะมาพร้อมกับคอนเซปต์ของเพลงแนว Emotional Pop ด้วยนะครับ เป็นแนวเพลงที่จะสื่อถึงอารมณ์ความรู้สึกอย่างลุ่มลึก โดยจะนำเอาประสบการณ์ต่างๆที่พบเจอในชีวิตประจำวันเนี่ยมาถ่ายทอดออกมาผ่านบทเพลงของเด็กๆ RIIZE นั่นเอง แฟนๆทุกคนเนี่ยรอติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เราแวะมาอัปเดตแล้วก็แนะนำ member ของวงใหม่ล่าสุดจาก SM Entertainment นะครับวงบอยแบนด์วงใหม่ที่จะมาในเดือนกันยายนนี้เดี๋ยวมารอข้อมูลเพิ่มเติมกันนะครับว่าจะมีการปักวันยังไงกันบ้าง หรือว่าจะปล่อยคอนเซปต์อะไรออกมาเมื่อไหร่ หากมีอะไรอัปเดตเดี๋ยวเรารีบนำมาแชร์เลยสำหรับในคลิปนี้นะครับเราต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับทุกคนฝากกดไลค์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง